คุณทำอะไรครับ
เจอจับปะ
คุณทำอะไรครับ
บอกปั๊บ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 
สนุกไหมครับ
เอาละ
เสาเหรอ
โอเค
ไปเล่นเสาไหม เล่นเล่นเสาไหมครับ
หนูได้ที่ตัวนี้
โอ้โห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 
วันนี้หนูกดตัวเล็กหนูครับพี่ตัวอะไร
จับดีๆนะ จับดีๆนะ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ใช่
ได้ อ่าพี่ขาไปแล้วพี่ขาไปแล้วคุณแล้วครับ
ว้าว
เอาคุณปีนขึ้นมาอีกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอืดปีกอืด ว้าว ไป้า ครับพี่ขาอยู่โน่นไง ขาอยู่โน่นใช่ คุณทำอะไรล่ะครับ กรีนไดโนเสาร์ อ๋อร้อนไหมครับ
ไม่
อ๋อ
เลยร้องหนูเลยเล่นได้
ไม่ร้อนเหรอครับ
หนูเล่นได้
เหรอ
อืม
คุณเล่นได้ไหมครับ
เขา
เช้าอันตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรครับนี่นี่ตัวอะไรครับ
ใจจะสาว
สีอะไรครับ พี่ขาไดโนเสาร์สีอะไรลูก
อะไรนะ
นี่ไดโนเสาร์สีอะไร
สีแดง
สีแดง
มาเลือกไหนอ่ะ
มันเลือดไหลเหรอเป็นอะไรครับมันเป็นอะไรครับ
ได้ฟังอ่ะมาเรียกไหน
เหรอ
ได้
อันนี้ตัวอะไรนู่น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 
ไหน
นู่นนู่นไปดูสิ เจ้าเจ้าเจ้า เอาเราพี่ขาก่อน พี่ขามาแล้วครับ พี่ขาไดโนเสาร์สีอะไรลูก สีอะไรครับ โอ้ยระวังนะ ว้าวคุณพอแล้วครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไดโนเสาร์ก่อน คุณบ๊ายบายก่อนบายจุ๊บจุ๊บโอเคเจอกันใหม่ครับ